ทำไมเราถึงต้องใช้ปลอกแขนนะครับ ตัวปลอกแขนนี้นะครับยังสามารถใช้งานร่วมกับถุงมือได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวปลายนิ้วเนี่ยมันจะเหลือส่วนที่ทำงาน เราสามารถหยิบจับได้เลยอย่างนี้ หรือจะใช้ร่วมกับถุงมืออย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใช้ร่วมกับถุงมือก็จะกันได้ทั้งถุงมือและปลอกแขนเลยนะครับ หนึ่งสามารถกันบาดได้ระดับสูงสุดนะครับ สอง ยังสามารถซักล้างได้นะครับ สาม เนี่ยใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ เช่นตัวถุงมือหรือว่าใส่กับเจ้าตัวปลอกแขนเนี่ยเพียวๆ โดยไม่ต้องใช้งานร่วมกับอะไรเลยก็ได้นะครับ สี่ สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้ด้วย ข้อดีของปลอกแขนนี้นะครับ ก็จะผลิตจากเส้นใย HPPE นะครับ ซึ่งกันบาดได้สูงสุดระดับ ห้า เลยนะครับ และยังสามารถกันความร้อนได้เล็กน้อยนะครับ เหมาะกับงานที่ต้องหยิบจับหรืออันตรายมากๆ วิศวกรรมโรงเหล็กโรงหล่อใช้ได้หมดนะครับ หรือถ้าเกิดหากท่านใดกำลังสนใจตัวปลอกแขนเนี่ยที่กันบาดระดับสูงและยังไม่ร้อนกัน ยู วี ได้ที่นี่คือคำตอบเลยครับปลอกแขนนี้เนี่ยยังสามารถซักล้างได้ด้วยนะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานด้วยนะครับ หากท่านใดกำลังมองหาตัวปลอกแขนนะฮะที่กันบาดได้ดีเยี่ยมที่นี่คือคำตอบนะครับ หากท่านใดสนใจอุปกรณ์ safety แบบขายส่งครบวงจรนะครับ ติดต่อทางทีม safety ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ